สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษที่น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมขลาพยากรณ์ ช่องที่จะช่วยให้คุณรู้ทันดวงชะตา เพื่อเตรียมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงในแต่ละเดือน วันนี้เมขลาจะพาทุกท่านมาเจาะลึกดวงชะตาประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีเมษ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน และความรัก ไปดูกันค่ะว่าเดือนนี้ดวงของคุณจะมีอะไรดีๆ และอะไรที่ต้องระมัดระวังกันบ้าง บอกได้เลยว่าชาวเมษมีโอกาสรับโชคก้อนใหญ่แบบจุกๆ ชนิดที่ต้องร้องว้าวแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคำพยากรณ์กันในคลิปได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ขลาและช่องของเรา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคำพยากรณ์ดีๆในครั้งต่อไปนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษคะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ถือเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาจะกลับมาพุ่งแรงอีกครั้ง ข่าวดีที่สุดก็คือ ดาวเสาร์เจ้าเรือนการงาน ได้โคจรย้ายออกจากภพวินาศมาสถิตที่ภพลาภะ นั่นหมายความว่าความเฮงความปังจะกลับมาสู่ชีวิตคุณอีกครั้งค่ะ ความมั่งคั่งร่ำรวยจะตามมาอย่างไม่น่าเชื่อ การที่ดาวเสาร์กลับมาครั้งนี้ บ่งบอกว่างานเก่า หรือสิ่งที่เคยทำมาในอดีต จะกลับมาสร้างความสำเร็จให้คุณอีกครั้ง ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะได้กลับมามีกำไร มีความสำเร็จตามที่เคยหวังไว้ และที่สำคัญ การที่ดาวเสาร์มาอยู่ร่วมกับดาวราหู ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรในภพโชคลาภ จะยิ่งส่งเสริมให้ธุรกิจเติบโต และขยับขยายได้ดีกว่าเดิมมาก จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน ทำให้ทำอะไรก็สำเร็จได้ง่ายดาย สำหรับคนที่ทำงานประจำ ตำแหน่งหน้าที่การงานจะดีขึ้น โอกาสดีๆจะเข้ามาหาไม่ขาดสาย โดยเฉพาะเรื่องของเงินเดือนโบนัส ค่าคอมมิชชั่น หรือเงินพิเศษอื่นๆ มีโอกาสเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดวงแบบนี้จะดีไปยาวๆจนถึงกุมภาพันธ์ปีหน้าเลยนะคะ ส่วนเรื่องการเงิน ดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินได้มาตรฐานราชาโชคในภพพันธุ ทำให้คุณมีโอกาสได้โชคลาภจากผู้ใหญ่หรือญาติพี่น้องคนในครอบครัว และที่สำคัญ เดือนนี้ดวงด้านอสังหาริมทรัพย์โดดเด่นมาก ทั้งบ้าน รถ หรือที่ดิน มีโอกาสได้โชคจากเรื่องเหล่านี้อย่างแน่นอนค่ะ แต่ในความปังก็ยังคงมีสิ่งที่ต้องระมัดระวังอยู่บ้างนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเพื่อนฝูงหรือคนรอบตัว เนื่องจากดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศยังคงทับอยู่ ทำให้ช่วงนี้คุณมักจะไว้ใจใครได้ยาก ต้องระวังคนใส่ร้ายป้ายสีหรืออิจฉาริษยา และในช่วงปลายเดือน ต้องระวังเรื่องคำพูดคำจาเป็นพิเศษ เพราะดาวพุธจะโคจรมาอยู่ในภพอริ ร่วมกับดาวอังคาร อาจทำให้มีปัญหากับคนรอบข้างได้ง่ายๆ จากการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน ส่วนเรื่องความรัก ดาวอังคาร ดาวประจำตัว จะย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิในช่วงวันที่ สิบสอง กันยายนเป็นต้นไป ใครที่ยังโสดอยู่ ถือว่าเสน่ห์แรงมากๆ มีโอกาสสละโสดสูง แต่สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ต้องระวังเรื่องสุขภาพของคนรัก อาจมีเหตุให้ต้องอยู่ห่างกันชั่วคราว และนอกจากนี้ช่วงกลางเดือน ต้องระวังเรื่องการเงินไหลออก ถึงแม้ว่าจะหาเงินได้มาก แต่ก็มักจะมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายอยู่เสมอ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะคุณยังมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนอยู่ และดวงโชคลาภในช่วงปลายเดือนก็จะกลับมาพุ่งแรงอีกครั้ง โอกาสรับโชคก้อนใหญ่แบบช่ำๆมีสูงมากค่ะ และนี่ก็คือคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากคำทำนายในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมนำคำแนะนำดีๆ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเตรียมรับมือกับทุกสถานการณ์นะคะ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ อยากเป็นกำลังใจให้เมขลา และช่องเมขลาพยากรณ์ของเรา อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์แม่นๆแบบนี้ในทุกเดือนนะคะ วันนี้เมขลาขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ